คนรักเบียร์เคยสงสัยไหมว่าเบียร์แต่ละแก้วกว่าจะออกมาให้เราดื่ม ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง และใครคือคนที่ควบคุมให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ คำตอบคือ brewmaster หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการต้มเบียร์ค่ะ แอดมีรายการหนึ่งค่ะที่คิดว่าเขาอธิบายถึงการเป็น brewmaster ไว้ได้อย่างดีมากๆ รายการนี้มีชื่อว่าเปิดจักรวาลเบียร์กับพี่เถียรใน Ep ห้า ชื่อตอนว่ามหาลัยทำเบียร์เขาเรียนอะไรกัน เป็นรายการที่คุณเสถียร เสถียรธรรม ผู้ก่อตั้งโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง และเจ้าของเบียร์คาราบาวตะวันแดง เขาพาไปดูอาชีพของคนที่จะเป็น brewmaster ว่าจะต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในกระบวนการผลิตเบียร์ น่าสนใจมากๆค่ะ แต่ถ้าให้แอดอธิบายคร่าวๆก็คือ brewmaster ไม่ใช่แค่คนต้มเบียร์ทั่วไป แต่ถือเป็นหัวใจสำคัญของโรงเบียร์ที่ดูแลทุกกระบวนการเลย หน้าที่ของ brewmaster มีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสูตรเบียร์ การควบคุมกระบวนการต้มและหมัก การทดสอบคุณภาพ และอีกมากมาย เหตุผลก็เพื่อให้แน่ใจว่าเบียร์ที่ผลิตออกมามีคุณภาพคงที่ คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่ากว่าจะเป็น brewmaster ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาเรียนรู้และฝึกฝนเป็นเวลาหลายปี หลายคนเลือกเรียนจากสถาบันเฉพาะทางอย่างประเทศเยอรมนี เพราะที่นี่มีประวัติศาสตร์เบียร์ที่เก่าแก่ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนี้ทำให้เยอรมนีได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้และนวัตกรรมด้านการผลิตเบียร์ เมื่อคุณเรียนจบหลักสูตร ทางสถาบันจะออกใบรับรองให้ โดยในแวดวงคนทำเบียร์จะมองว่าใบรับรองนี้คือมาตรฐานทองคำเลยก็ว่าได้ brewmaster ที่จบจากสถาบันในประเทศเยอรมนี จึงมักได้รับการยอมรับและเป็นที่ต้องการจากโรงเบียร์ทั่วโลก นี่เป็นเหตุผลที่คุณเสถียรได้ว่าจ้าง brewmaster ชาวเยอรมัน ผู้มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในสายการผลิตเบียร์ มาควบคุมกระบวนการผลิตในเบียร์คาราบาวตะวันแดงทุกขั้นตอน ไม่ใช่ใครก็ได้ค่ะ เพราะคุณเสถียรคำนึงถึงคุณภาพ และตั้งใจให้เบียร์คาราบาวตะวันแดง มีมาตรฐานเดียวกับเบียร์เยอรมัน ที่เป็นมาตรฐานระดับสากล แอดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปที่คุณเสถียรพาไปชมมหาลัยทำเบียร์อย่างละเอียด เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ รับรองว่าสนุกแล้วก็ได้สาระความรู้แน่นอนค่ะ